มีคนหนึ่งโทรกับเขาก็บ่เคยโทรเนาะ
อืม
ลูกก็บ่รับเด้ลูกก็ปิดลูกก็ม้วนอยู่ปิดเอาโทรไปแล้วก็เด้อแม่สมพรว่าซั่นว่า
อืม
ซอยข่อยแหน่อ้าวเป็นหยัง
เออ
เลขอันฟังลาวอ่ะมันเป็นจังไดไปเฮ็ดหาซั่นว่าเอาคือเว้าสัตว์เว้าจริงปิดโทรศัพท์ไปเลย
อืม เออ
พอเฮพอฟังแม่นบ่พอฟังเพิ่นเว้าวางไหนลูกฟังบ่ชัดพอเว้าใหม่แหน่
อืม
ฟังลาวน่ะเขาเว้าวางใด
เออ ประจำวันที่
เออ
ประจำวันที่เรียกแล้วประจำวันที่เมื่อวานในวันที่8
จ้า
เลขที่อ๋อประท่านว่า 199ที่หา
เออ
บ่แม่นที่8หา
อืม
อันนี้เบาม่วงม่วง เบาเนิ่มเนิ่มนะมะฟังเล่านะ
อ่ะพอแล้ววันจันทร์เขาเว้าวางไหนล่ะพอวันจันทร์
เมื่อวันจันทร์เขาว่าท่านอนุมัติ
อืม
อืม
ยังไม่อนุมัติ
อันนี้คือ
แต่พอไปได้พอ
เขาบอกว่าทำวันต่อวัน
โอ้ทำวันต่อวัน
อืม
เข้าใจไหม
บ่ฮู้ล่วงหน้าแน่ติพอ
บอกเขาว่าให้บอก บอกว่าอะไรคือเป็นความลับว่าค่ะ
ปิดเป็นความลับสิไปเผยยามใดมันสิบ่ทันเด้พอ
มันเป็นหยังคือว่าท้า เมื่อว่าไม่ไปเฮ็ดอีหยังอยู่อย่าง
อ๋อจ้าจ้าจ้าพอจ้าจ้าจ้าพอ
บ่ได้งักได้ค่าป่ามัน เพราะไปแวบเดียวแวบเดียวกับกับแวบเดียวกับกับไม่ยากเลย
พอ พอที่ลูกบวกบวกอยู่น่ะมันมีตัวหนึ่งบ่
บวกก็ไม่มือ
มันมีตัวเดียวติ
บอก มือสองตัว
ว้า
แล้วไปห้อง
<laughs> ก็มันว้าสิ
ค่อยไปค่อยไป
ค่ะ
วันจันทร์อีนั่งเขาพ่อถามมาถึงถูกนี่ ถามมาถึงได้หลายหลายหลายกูดิ ถือว่าได้มากอีกแล้ว
ค่ะ เอาไม่มีปัญหาเลยเหรอพอเอ้ย
ได้มากอีกเลย
มาอีกมาเลยแล้ว
อีนั่งนกแก้ว หัวถักหัวขอบเป็นหยังเป็นการเลิกไป
<laughs> ไปว่าซั่นติ
ไปคือเก่าว่าค่ะ
โอ้
ขอให้ได้ดังใจปรารถนาว่าท่านเอ้ย
จ้าจ้าพอ
อีร่างสมพรเบิ่งดวงให้แล้วว่างจันทร์ถือได้เงินเขามาเด้อ
จ้าพอ
ถามว่าถือได้หลายบ่ ถือได้รักร้อยบ่ถือได้รักพันถือได้รักหมื่นถือได้รัก แสนหาคือเก่า
เนื้อ โอ้เฮ็ดจังไดก็ส่ำนั้นติพอ
เท่านั้นขึ้นเท่านี้
โอ้สิ
อย่าไปเอาอะไรมากมายได้แค่นี้พอนะ
ค่ะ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 พอค่ะพอ
แค่นี้ตกข่าวเนาะ
อืมค่ะ เอาสมมุติว่าโตไปหลายๆบวกลบคูณหารแล้วก็ส่ำนั้นล่ะ
ได้แค่นั้น
อืม กับพ่อกับปล่อย
บ่ได้เกินนั้นบ่ได้เกินนั้น
พ่อ พ่อกับปล่อยให้อีกจักสองล็อกบ่ได้ติ
บ่ได้บ่ทันมึง
หรือ
บ่ทันมึง
บ่ไอ้150,000แล้วก็ให้ไอ้อนุมัติสักสามล็อกอะไร
No
โอ้ย
ไม่ใจอ่อน
ไม่ใจอ่อน โอ้ยเหลืออีกคืนนึงเดี๋ยวพ่อก็ใจอ่อนดอก
โอ้ใจเย็นรอก่อน
จ้าจ้าพ่อ
เพราะว่าพ่อใจเย็นอยู่แล้ว
พอที่ลูกบอกลบคูณหารนั่นสองตัวเลยติ นะ
ตอนดึกตอนค่ำนะ
ตอนค่ำ
ไม่ตอนกลางวันนะ
จ้าจ้าพ่อ จ้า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 
เนาะ เข้าใจ
ค่ะ เอาอีกจักเที่ยนะเป็นหยังพ่อเขาสิเว้าว่าจังไดเนี่ย
ว่าจังไหน
วันจันทร์เนี่ยแบบซ้อมๆเบิ่งน่ะนะลักษณะเขาเว้าเขาสิเว้าว่าจังไดตอนวันจันทร์เนี่ย
เขาบ่มีรักธรรมะเขาทางวันที่เขาซื้อ
แม่ แม่จ้านำค่ะ
โอ้โอ้
เอ้า
โอ้เขาสงวนลิขสิทธิ์ด้วยพ่อ
แม่ละเนาะเขาก็ทางวันที่เขาซื้อ
บ่ พ่ อคือฮู้สงวนลิขสิทธิ์นี่แหละ
เป็นยังถือว่าหูเกิดมาในยุคหนึ่งเนาะ
โอ้ย
ยุคทันสมัยไฟแรง
เฮียเฮียเฮีย
มันบ่เฮียมันหอ
เออโอ้
อืม
ย
เขาความบ่รู้อีก
จ้า เดี๋ยวมาแถวหน้าเด้อพอเด้อสี่กษัตริย์คือเก่าเด้อพอเด้อแถวหน้าที่มื้อนี้มันวันพระ
มึงไอ้วันถึงวันพระสมควรละสมควรไป
จ้าจ้า ค่ะค่ะพอ
คือว่าอยากไปแล้วไปหากินวันถึงวันพระหูจักบ่หูจักละหูจักเว้นจักมือจักข้าวนะ
ค่ะ พอ ไอ้ มื้ออื่น มื้ออื่นลูกก็สั่งหัวหมูไหว้อยู่บ้านพุ่นเด้อพอเด้อที่เว้าเมื่อคืนเนี่ย
เอา ข้อเก้าเขาถัดตัวเจ้าของเราหยังร้านว่าจ่าออกมากกับคือแต่ว่า
จ้าจ้า ค่ะ โอ้ยบ่ลั่นจังไดพอเอ้ยวินเบิดประเทศ
เบ้าแล้วขั้นเบ้าคือมันแพ้เจ้าของแล้วเราจำไว้แล้ว
โอ้ยเฮ็ดบ่ สั่งของแล้วพอสั่งของเรียบร้อยแล้ว
ดีแล้วดีแล้วได้คือตามคำมั่นสัญญาถือว่าดี
ค่ะค่ะค่ะ จ้า ค่ะค่ะ ค่ะ
บ้านจันทร์ เดี๋ยวเจอกัน
ค่ะ
ถามว่ามันแมงมาพอแม่
แม่
เดี๋ยวตั้งเอาเดี๋ยวตั้งเอาใจเย็นมีเวลานอนอีกคืน
อืม
มีเวลาพักผ่อนสมองแต่ว่าสงสัยอีนางสมพ่อคือลูกจะเช่าตรงนี้วันจันทร์
อืม
สงสัยว่านอนหรอไป สงสัยคือเฮ็ดแต่6 ทุ่ม พอคิดว่านะ แล้วก็มานั่งคำนวณ มานั่งคิดติ๊กตอกติ๊กตองติ๊กตองติ๊กตอง โดนเติบกับฮัลโหล
อืม
ใช่คุณแม่สมพรหรือเปล่าคะ
อืม
เอ้าผู้ปู่ว่ายังไงบ้างล่ะคุณแม่นี่
เออ
เขาเอาอยู่ข้างหลัง
ก็ให้เขาโทรมาหาพ่อให้ดูตรงรถพยังเลย
ดู
<laughs>
แม่ใหญ่นี่เว้าอิหยังก็ผิดเบิด
อีนักของพ่อผู้ใดถึงงานเบา
จักอิหยัง
อิหยัง
เออ
เอามันเป็นจังไหนพอมันเว้ามันเป็นจังไหนมื้อนี้มันคือแม่งแม่งแท้
เว้าขึ้นคำใดผิดเบิดแหม
เบามันตามหน้าตามหลัง
ปู่
เออ
ใส่แว่นตาก็ยังถามหาแว่นตาอยู่ใส่
วัน
ก็ว่าสิไปทางเขา
<laughs>
หาแม่ปนก็ว่าสิไปทางเขา
เออ
เนาะ
จ้ะ
ว่าจังไหนจริงว่าจังไหน
วันจันทร์ปู่สิโทรหาแม่สมพรติปู่
สิโทษเองแบบว่าให้ยืมโทษหรอก
ครับผม
แปล
ฮัลโหลฮัลโหล
สาธุสาธุปู่
อีนักของพ่อเหรอ
ครับผมครับผม
ว่างดัง ขั้นว่างแล้วสิพาไปฟังร้าวดัง
ค่ะ
จะพาไป ถ้าฟังเด้อพี่น้อง
อืม
เท้าหลาวทุกคน
เออ
มือนี้กูนี่สิว่าจังถือได้วันจันทร์
จ้าจ้าจ้าพอ
อืม
มือนี้คือไปหาอาหารแรง
อืม
อยู่ฟังเรา ถือวิกับข้าวกับน้ำมาเนาะพอกระโทไปไว้กับเขาแล้วล่ะเขาก็เรียกว่าวันจันทร์แล้วพอจะมาเอาว่าท่าน
เออ
มาเอาแต่พอถือใช้ชุดทหารมาบอกจะใช้มาอีกแล้วเขาย่าน
เออ
ใช้ธรรมดาใช้ผ่าทะลุมาก็ได้แล้วพอเด้อเขาได้คือเก่างามหราบ่ต้องใช้ชุดทหารมาดอกเขาอ่ะ
พอแล้วพอแล้วต้องเอาอีหยังไปฝากเพิ่นบ่
ใช้ชุด พอใช้ผ้าทะลุแม่ว่า
ค่ะ
ก็ต้องถือถุงมาว่า
จ้า
ผ้าถุงงามเด้อ
อืม
ถ้าตายไม่ได้บาด
จะตายไหม
บางหัน ไปแบบนายทหารคนนี้
อืม
องค์อาจมาเข้มคนนี้
<laughs>
บาดนี้ไปในฉายาปูตานะ
อ่า
ใช้ผ้าทะโลงกับครูเอวเอาผ้าแพร่มาเปิดทะตัว
จ้า
มาแอวแล้วก็ใช้เถื่อเท่ๆหรือแบบว่า
เสื้ออันใดล่ะพอเท่ๆน่ะ
ว่าสิใช้สีขาว
อ๋ออ๋อ
ผ้าถุงงามสีขาวทะตัว
โอ
มันจะถือ้เข้ากันไหมวะ
จ้าจ้าพอ
ไปแต่ว่าพ่อป่ะให้รู้หาเขาแล้วนะ
จ้า
เขาว่าเปิดให้ว่าจะเปิดว่าเปิดคือเก่าว่าพ่อว่าค่ะ
พอไปพ่อจะใส่ไปหลายเด้อเขาสิปล้นเด้อเนี่ย
อันนี้ว่า
เออเบิด
แหวนว่า
เออเขาสิปล้นอย่าใส่ไปหลาย
โอ้ บ่ได้ใช้ไปหรอกใช้กับสิใช้ของม่งไปเท่านั้นว่ะ
โอ้ใส่ไปสองพวก
บ่ได้ใช้ไปฮอดคลิปหรอกเห็นว่ากระดาษเพราะกระสิถอดออกถอดออกกระสิโต้งไว้อันใดเอาไปอันนี้บ่เอาไป
เออ
อันนี้ก็บ่ไปอันนี้เอาไปอยู่เด้อ
เอาอันนี้ไป
เอาไปนี่
จ้าจ้า
ป้องกันพยานอันตราย
ค่ะค่ะพอ
อันนี้ของเขา
โอ้มันมีสองเนี่ย
มันมีของเขาเนี่ยต้องป้องกัน
อ๋อ
เอาไปของโมง
เอ้าพอเฮ็ดจังซี่ล่ะเฮ็ดอีหยังเนี่ย
เอาไปของโมง
โอ้สองโมง
เอาข้างบนก็คือเห็นหัวมันสิ
อ๋อ
อืม
บออันนี้พอนี่น่ะเห็นจับจับอยู่เนี่ยมันหยังเนี่ยน่ะเนี่ย
อันนี้มือนิ้วชี้ เอาเงินเงี้ยโป้
โอ้แล้วอันนั้นบ่พอจิ๊ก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 จังซี่นะ
เอากระเฮ็ดจังที่มันถือเป็นหยัง
เออ
มันเป็นของถูนถือพอแล้วว่า โอ้ยยังสมพ่อรักตีเอาเหมือนกัน
เออก็เฮ็ดคือเนาะพอ
ถึงว่าเอาให้ได้ถึงมือ
เออ
ก็ยังว่าวันจันทร์วันจันทร์
วันจันทร์
จังเอาเนาะ
พอบวกแล้วไปบวกแล้วโอ้โหตายแล้วเด้สั่นใส่พุ่นล่ะ
จะเฝ้าทัน
เนอะ
มันว่าทันถึงน้ำหนาว ให้มันหนาวถ้าก็มันจังทัน
เออ
ถามรับวันที่16แล้วพอถือว่าอย่างวันที่16มือวันที่เก่านะว่า
จ้ะ เก้าเก้า
เหลือ5 6 หมื่น5 6 หมื่น
ห้าหกมื้อ
5 6 หมื่น
อาครับ
เหลือ 5 6 หมื่น
จ้ะ
ก็ได้เงินเลย
โอ้
เหลือ5 6 หมื่นก็ได้เงินแล้วอีนางสมพร สำหรับไป พอให้อีนางหลาถึงว่าหนวดให้พ่อหนวดขาให้มันทวงมันเข้าซะอีนางหลาว่า
จ้ะ